ค่ะ วันนี้เราจะมา เปิดกล่องนะคะ ตัว Raptor B04 นะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Briggs & stratton นะคะ สินค้าตัวนี้รับประกัน 1 ปีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าภายในมีอะไรบ้าง มีใบรับประกันนะคะ 1 ปีนะคะ ค่ะ มีกล่องเก็บหญ้านะคะ ค่ะ มีคู่มือนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ น็อตนะคะ ตัวรถนะคะ ค่ะ เราจะมาดูการประกอบนะคะ ตัว B04 นะคะ ขั้นแรกนะคะ ใส่ตัว แกนเหล็กนะคะ เข้าก่อน นี่นะคะ ต่อมาใส่ตัว แกนอีกอันนึงนะคะ แกนเหล็กอีกอันนึง จะเป็นน็อตรุ่นยาวนะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อมาใส่ตัวคันเร่งนะ ใส่ตัวแกนเหล็กอีกอันหนึ่งนะคะ
เกี่ยวกันเลย
ค่ะ ต่อมาเราจะมาใส่น็อตตรง ตัว คันเร่งแล้วก็ตัวจับนะคะ น็อตสั้นจะใส่ด้านนี้นะคะ น็อตยาวจะใส่ด้านตรงด้านคันเร่งนะคะ
จับ เอาจับอย่างเงี้ย
ค่ะ ต่อมาจะใส่ตรง ตัวบีบนะคะ ชิคนิดนึงนะคะ ตัวนี้ จะเกี่ยว จะเกี่ยวไว้เฉยๆตรงนี้นะคะ ค่ะ เวลาใช้ก็คือจะเบรกค่ะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนการประกอบ แล้วต่อมาเราจะมาใส่กล่องเก็บหญ้านะคะ กล่องเก็บหญ้าจะต้องประกอบกับกล่องก่อนนะคะ กดเข้าไปนะคะ จะมีล็อกมีสล็อตอยู่ตรงข้างๆนี่นะคะ ค่ะ เวลาใส่ก็คือกล่องที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ล็อกเข้าไปนะคะ ปุ๊บ ด้านนี้จะต้องเสมอกันนะคะ ตัวปากเนี่ยค่ะ จะสามารถเข็นได้เลย เดี๋ยวให้น้องลองเข็นให้ดูนะคะ ตัวกล่องนะคะ ค่ะ ตัวเครื่องเป็นของ Briggs & stratton นะคะ ตัว 125 ซีซีนะคะ ค่ะ ตัวนี้สามารถปรับขึ้นลงได้นะคะ โดยคันโยกตรงนี้สามารถปรับขึ้นลงได้ ขึ้นลงความชันของเครื่องได้นะคะ จะเห็น เดี๋ยวให้น้องลองทำให้สุดนะคะ จะเห็นว่าเครื่องสูงขึ้น ตัดหญ้าได้สูงขึ้นนะคะ ตัวนี้ แต่ถ้าสมมุติอยากได้หญ้าเตี้ยก็คือ เนี่ยค่ะ จะติดพื้นเลย ค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการสตาร์ทเครื่องนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะดึงตัวลานตัวเชือกสตาร์ทก่อนนะคะ เวลาดึงนะคะ ก็คือตัวเชือกเนี่ยนะคะ มันจะดึงไม่ได้ ถ้าเราไม่ไปกดบีบข้างบนนะคะ ค่ะ อันนี้เราไปบีบข้างบนแล้วเอามาเกี่ยวไว้ด้านข้างนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นวิธีการสตาร์ท แก๊กน้ำมันก่อนนะคะ จะมีปุ่มสีแดงๆอยู่ตรงนี้ ค่ะ วิธีการสตาร์ทคือปรับตัวเร่งขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ค่ะ แล้วก็บีบ ก็สตาร์ทนะคะ เวลาเหมือนเครื่องติดแล้วนะคะ อันนี้คือติดเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเข็น ค่ะ
ดู ส่งของก่อนเลย
ครับ วันนี้มาสาธิต การใช้เครื่องตัดรถตัดหญ้านะครับ วันนี้เอารถตัดหญ้ามาให้ลูกค้านะครับ ส่งให้ลูกค้าพอดีครับ เราจะ ลองตัดให้ดูเลยนะครับ สาธิตกันเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ รถตัดหญ้าของทางร้านครับ ขอบคุณครับ